สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องได้คุยกันกับพ่อเอกครับผม เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยอยากเอามาแบ่งปันความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขมันสิออกมาตัวใด บางคนก็ฝันดี บางคนก็ฝันบ่ดี มันก็ปะปนกันไปครับผมแต่ว่าก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงอีกนั่นล่ะเนาะคือบ่าวหน่องเคยบอกเคยเว้าอยู่ตลอดแหละ ผู้ใดมีฝันผู้ใดอยากเว้าความฝันผู้ใดมีตัวเลขอยากเอามาแบ่งปัน บ่าวหน่อง ยินดีนะครับ แต่ผู้ใดอยากโทรมาเว้าความฝันก็ได้หรือว่าอยากโทรมาบอกเลขต่องวดก็ได้แต่ว่าบางเทื่อบ่าวหน่องก็ขออนุญาต เอาเสียงลง ช่องนำแน่เพราะว่าหยังอยากให้ทุกคนเพิ่นได้ยินนำจากปากเจ้าของ นะครับเนาะแต่ว่าหลายคนเพิ่นบ่สะดวกนี่ล่ะเพิ่นว่าเว้าให้ฟังได้อยู่ให้บ่าวหน่องไปเว้าเอา อ่ะก็บ่เป็นหยังครับบ่าวหน่องก็ เฮ็ดงานคือเก่านี่ล่ะนะครับเนาะอ่ะพ่อเอกเพิ่นฝันครับเพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันดีเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้มา วัดหลวงปู่หมุนเพิ่นว่า โอ้ยบ่าวหน่องเอ้ยจะแม่นพอ อัน ฝันดีคัก ได้มาไหว้หลวงปู่หมุนแต่ว่า บ่ได้มาไหว้สรีระหลวงปู่เด้ มาไหว้แบบหลวงปู่ ไอ้ องค์จริงเลยเพิ่นว่า ปู่พ่อก็บ่เคย อันเห็นปู่ดอกเพิ่นว่าซี้นะแต่ว่า พออัน ไปวัดหลวงปู่ บ่แม่นวัดอยู่ศรีสะเกษเด้ที่พ่อเราไปแล้วว่ะ พอไปพูน วัดที่อยู่สาแก้วเพิ่นว่าซั่น บัดนี้ หลวงปู่เลานั่งอยู่หน้ารถเพิ่นว่าซี้นะหลวงปู่เลานั่งอยู่หน้ารถ ไอ้ เพิ่นก็ถาม สิไปทางใดล่ะโยมเพิ่นว่าซี้นะ บัดนี้พ่อเลาก็เลยว่า อัน ขันน้อยเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นเจ้าของเนาะขันน้อย มาไหว้ปู่เพิ่นว่า อยากไหว้ปู่มาโดนแล้วแต่ว่าบ่มีโอกาสได้มาจักเทื่อเพิ่นว่าซี้นะ เพิ่นว่าเออคันได้มาก็ดีคือกันเพิ่นว่าซี้นะพอบัดนี้ ปู่เลาก็ว่าเขาว่านี่ขยับมาใกล้ๆนี่เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยขยับเข้าไปใกล้ ปู่นั่นเลาก็เลยเอาไม้ ไม้ที่เพิ่นอันอิหยังอะ หดน้ำมนต์นั่นนะ เพิ่นก็มาหดน้ำมนต์ให้พ่อตีหัวพ่อบักแฮงหนึ่งเพิ่นว่า แล้วไปเพิ่นว่า ให้เจ้าโชคดี ให้เจ้าอันเฮ็ดหยังก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเพิ่นว่าพอเว้าแล้วปึ๊บ อันปู่เลาก็ตวัดไม้ไปถืกรถที่ อันปู่เพิ่นจอดไว้นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยว่าห่วยปู่ ปู่สิให้เลขตัวนี้บ่เพิ่นว่าเพิ่นก็ยังเว้าฮอดเลขพุ่นเด้ ปู่แล้วก็ยิ้มแล้วก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น แล้วก็เลยมามาถามบ่าวหน่องว่า บ่าวหน่องอัน เลขรถปู่ที่จอดอยู่ อันสาแก้วนั่น เลขหยังฮึเพิ่นว่าจังซี่นะพอเห็นเป็นรถอยู่แต่ว่าพ่อนั่นบ่เห็นทะเบียนเพิ่นว่าจังซี่นะ บ่าวหน่องก็เลยบอกเราไปนะบัดนี้ บ่าวหน่องก็เลยถามว่าพ่อซื้อเลขตัวใดไว้แล้วบ่ ก่อนสิพ่อสิฝันนี่ พ่อยังมักอยู่เด้บ่าวหน่องเลขเก้าสอง พ่อซื้องวดที่แล้วเก้าสอง แต่ว่าเลขมันออกสองศูนย์เก้า ละว่านะ พ่อซื้อตัวเดียวงวดว่างั้นซื้อตัวเดียวคือเก้าสอง พ่อก็สิซื้ออีกเพิ่นว่าเพราะบัดนี้อายุหลวงปู่หมุนเด้อ หนึ่งศูนย์เก้า แต่พ่อสิซื้อ ศูนย์เก้าสองพ่อสิซื้อตัวเก่านี่ล่ะเพิ่นว่างวดว่ามันออกสองศูนย์เก้าแต่ว่าพ่อสิซื้อศูนย์เก้าสองเพราะว่าพ่อมักเลขเก้าสองแห้งเพิ่นว่าจังซี่นะ อ่าก็แล้วแต่ผู้มักเนาะอายุหลวงปู่ก็หนึ่งศูนย์เก้า เลขทะเบียนรถปู่ ถ้าจำบ่ผิดสองหนึ่งสามหนึ่ง ถ้าจำบ่ผิดนะหรือสิเป็นหนึ่งสองหนึ่งสามบ่ เดี๋ยวบ่าวต้องไปเบิ่งอีกรอบนึงก่อนเดี๋ยวบ่าวต้องสิแปะทะเบียนรถให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับเนาะบ่าวต้องก็จำบ่ได้คือกัน บ่าวต้องบอกพ่อแล้วไว้สิล่ะบ่สองหนึ่งสามหนึ่งกับหนึ่งสองหนึ่งสามนี่แหละพอแต่ว่าเลขสองหนึ่งมันออกไปแล้ว ออกสองรอบแล้ว อีหยังมันก็เกิดขึ้นในเบิดเด้แม่นบ่ก็เหลือแต่ สามสอง สามหนึ่งนี่ยังบ่ทันออก อ่ะก็ลองเบิ่งพอเราฝันเห็นจังซี่เราก็เลยมาบอกสู่ฟัง งวดนี้ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิเอาคลิปของแต่ละคนมาลงให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับผมเพื่อจะเอาไว้เป็นแนวทางเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งให้ทุกคนได้พิจารณา ก็งวดนี้วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปด เฮามารับโชคไปนำกันบางคลิปบ่าวหน่องอาจสิเว้าผิดเว้าพศผิดเด้อครับเด้อ บ่แม่นว่าบางคนเข้าใจว่าบ่าวหน่องเอา คลิปปีหกเจ็ดมาลง แต่ทั้งที่มันบ่แม่นครับบ่าวหน่องเว้าผิดเองมันติดปากบ่เป็นหยังดอกมันติดปากพศหกสิบเจ็ดมันก็เลยเว้าผิดน่ะนะอย่างไรก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับงวดนี้วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปด แต่ถ้าบ่าวหน่อง คิดว่าเลขสิอัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหก เพราะว่าเขาว่าเป็นเลขตรงกับวันคู่มันอันทุกปีหนึ่งหก แต่ว่ามันสิออกบ่เท่านั้นล่ะ ก็แล้วแต่ผู้ สิพิจารณาเอานะครับเนาะอ่ะ เลขพ่อเลขพ่อเอกเด้ออายุหลวงปู่ก็คือ หนึ่งศูนย์เก้า แล้วก็ เลขรถปู่ สองหนึ่งสามหนึ่งบ่คือ น่าสิแม่นนะถ้าจำบ่ผิด แล้วก็พอเราสิซื้อเลขไว้ก็คือ ศูนย์เก้าสอง อย่าลืมกลับหัวนำเนี่ยล่ะ เราว่า ถ้าผู้ใดสิซื้อแบบกลับหัวก็ซื้อเอานำเด้อก็คือ หนึ่งศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์หกสอง ก็ลองเบิ่ง บัดนี้ แต่ว่าเพิ่นเอาเลขให้บ่าวหน่องเบิ่งมันบ่ได้มีแค่อันนี้เด้ มันมีศูนย์เก้าเจ็ดนำเด้ ที่เพิ่นเอาให้บ่เลขให้บ่าวหน่องเบิ่งแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เว้าเลขตัวนี้ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่น แล้วบ่าวหน่องก็บ่ได้ถาม แต่ว่าเห็นเลขเพิ่นเขียนไว้สองหางก็คือ ศูนย์เก้าสองกับศูนย์เก้าเจ็ด แต่ว่าพอเราบ่ได้เว้าถึงศูนย์เก้าเจ็ดแล้วบ่าวหน่องก็บ่ได้ถามเดี๋ยวบ่าวหน่องสิกลับไปถามเพิ่นอีกรอบนึงเด้อว่าเลขศูนย์เก้าเจ็ดนี่มาแต่ไส คือจังเห็นเขียนไว้ในกระดาษ อ่ะเดี๋ยว ได้ความจังไดเดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาบอกลงช่องให้อีกเทื่อนึงนะครับเนาะจังไดงวดนี้ก็ลองพิจารณาเลขพ่อเอกเบิ่งนะครับเด้องวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดครับผม มารับโชคไปนำกันเราว่าบ่เคยเห็นหลวงปู่ดอกเพิ่นว่าแต่ว่าฝันเห็นจังไดจังฝันเห็นเป็นคนว่าซั่น แล้วก็รูปปู่นั่นองค์งามแฮงเพิ่นว่า ผิวพรรณนี่ดีแฮงเพิ่นว่า เพิ่นก็เลย โอ้บ่าวหน่องเอ้ยว่านอกจากสิฝันเห็นหลวงปู่สวงแล้วยังมาฝันเห็นหลวงปู่หมุนอีกเพิ่นว่าซี่นะ ก็เลยว่าก็จักสิว่าจังไดเนาะคำว่าความฝัน บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ครับว่าผู้ใดสิฝันแบบใด บางคนน่ะ แต่ว่า มารอบนี้เด้อ บ่าวหน่องสิเอาคลิปหลวงปู่ลงหลายแน่ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเถอะครับเพราะว่าหยัง บ่าวหน่องคุยกับคนสิบคนยี่สิบคน ฝันเห็นหลวงปู่ เกินครึ่ง เกินครึ่งครับ ฝันเห็นหลวงปู่เกินครึ่งแต่ว่าบ่าวหน่องก็จะ คัดเบิ่งก่อนว่าสิเอาของผู้ใดมาเว้าบางเทื่อคนฟังอาจจะน่าเบื่อจังซี่นะแต่ว่ามันก็เป็นความฝัน บางคนก็ ฝันดีบางคนก็ฝันจังซั่นจังซี่แต่ว่าฝันเกี่ยวกับปู่นี่หลายแฮงครับเดือนนี้ อ่ะจังได๋ก็คอยติดตามขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สิบหก สิบเจ็ดมกราคมหกแปด สวัสดีครับ